บ่ได้เกิดมาเพื่อสะออนไผผู้ใดดีมากูก็ดีตอบผู้ใดสั่งก็สร้างแม่มันเงึดติหาเงินใส่ไผใส่มันแหมเงินที่ใส่ทุกมือนี่ก็หาเองเด้อมันบ่ได้โปงเองคือหมอยเด้อย่ามาอยากนำชีวิตกูเถอะสังคมทุกมือนี่มันอยู่ยากดีเกินไปมันก็อยู่ลำบากต้องดีบ้างตอแหลบ้างตามสถานการณ์ของแต่ละคนรวยปานใดมันก็ตายคือกันนั่นแหละมันบ่มีไผอยู่คำฟ้าดอกคุณค่าของคนมันบ่ได้ตัดสินที่เงินทองสิรวยสิจนมันก็คนคือกันแหละครับตายไปแม้แต่เหรียญเขาหยอดใส่ปากมันก็เอาไปนำบ่ได้สวัสดีครับผมพ้อกันอีกแล้วกับเฮียตั้มหำต่ง Channel กับแก๊งร้อยสี่
สวัสดีครับว่าช็อกโกแลตครับ
สวัสดีครับปึงครับ สวัสดีครับ ผมผมโอครับ
เฮ้ย วันนี้มีอะไรให้เฮียกินแพงๆบ้าง สักยี่สิบบาท
เฮียอยากกินอะไรครับผม
กินอะไรก็ได้ ตัวละยี่สิบบาท
ไปมึง ไปเอาไดโนเสาร์อยู่ขอนแก่นมาให้เฮียมึงกิน
ได้ครับพี่
มื้อนี้ผมมีแนวแพงๆให้เฮียกินครับเป็นเมนูหนูอบโอ่งพี่น้องได้หนูมาแล้ว นี่ ได้หนูมาสองตัวครับผม ตามใจ เอฟ ซี ท่านขอครับเป็นเมนูหนูอบโอ่งครับพี่น้องนี่แหละครับลองเฮ็ดครั้งแรกคือกันครับหนูสองตัวอันนี้หนูตัวผู้กับตัวแม่มั้งนี่ไปอุปกรณ์เฮาพร้อมแล้วเฮาเตรียมพร้อมแล้วโอ่งก็สิใส่โอ่งที่อบซี่โครงหมูมื้อนั้นเนาะครับขั้นตอนแรกเฮาก็สิไปถอนขนก่อนเลยไปโอ้ยเฮียกูกินนม
กินนมจนอิ่มแล้วล่ะ
นมเปรี้ยวครับ
กูแม่งโคตรเท่กูแม่งโคตรเท่กูแม่งโคตรเท่จระเข้ฟาดหางกูแม่งโคตรเท่กูแม่งโคตรเท่กูแม่งโคตรเท่อยากไปอยู่บางขวางกูแม่งโคตรเท่กูแม่งโคตรเท่กูแม่งโคตรเท่จระเข้ฟาดหางกูแม่งโคตรเท่จระเข้ฟาดหางกูแม่งโคตรเท่อยากไปอยู่บางขวางกูแม่งโคตรเก๋าใครเห็นก็เล่าขานกูว่าของจริงกูว่าเป็นตำนานกูว่าเบอร์หนึ่งใครก็เรียกกู number one กูแม่งโคตรสุดยกล้อจักรยานกูว่าตัวท็อปอยู่ประเทศเนปาลเชียงสารหำยานดูบาน อ้าวเหรอวะ เอาง่ายๆกูจะขับยานไอ้สัส จะคิดเข้ามาวัดกับกูมึงควรที่จะกลับไปเช็คกระจู ตัวมึงมันแค่เพียงลูกศิษย์จะลองลิอาจมาวัดกับครู มึงแค่เด็กกะโหลกกะลาเดี๋ยวโดนกระโปกกูทิ่ม
ครับบัดนี้ก็สิเอาหนูออกมาขาเนาะสิเอาออกมาจังไดเนาะบาดนี้เฮาสิเอามาลกขนก่อน ใส่ในนี่ย่ายมันแล่นออกเด้อแล่นออกบ่ได้กินเด้อนี่
ได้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 
เออ ลงยากแท้ เออ
หนึ่งตัว
เอามาหนึ่งตัว ว้าวออกมา
ตายบุกว่า
สองตัวอย่าเพิ่งปล่อยเด้อ
เฮ้ได้ได้ได้เปิด เปิด
โอ้โห
หน้ามันออกไหม
หนังบุเร่ไหนอันนี้มันลงมา
เออเอาจับไว้งาออกวันนี้ อือหือ
เคาะสิเคาะเคาะเคาะ โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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  กูมาแล้ว
แล้วก็เตรียมไว้
ไปใส่แล้ววันนี้
อยู่ในนี่แหละเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
ใส่ใส่
หัวมันนะ
นิ่งนิ่งนิ่งโอ้โห
ยิงก่อน
โม โอ้ย กูเลิกเลย เฮ้ย นี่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 จับเอา จับจับจับโอ้โห จับจับ กล้องกล้องกล้องเดี๋ยวเดี๋ยวให้กล้องมันก่อนให้กล้องมันก่อนให้กล้องมันก่อนจับเอาจับเอาจับเอาเร็วๆจับเอาจับเอา
จับหางจับหาง เกที่มัน
โอ้ย เดี๋ยวไม่ได้กิน
โอ้
นี่ยิงนะ
เดี๋ยวโอ๊ตมานี่เดี๋ยว
อันนี้
ขาเลย
กูได้ยิงว่ะ
เอาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาผมจริง
ยิงถือว่าเออ
ผมจริง
หัวเลย
นี่เอาเลย เออ
ตาย
นก
อ่ะ
บอด
ฟาดไปตัวนี้
บัว
ฟาดที่ละ
เออ
โอ้
เอาถุงปุ๋ย
มองเลย
โอ้ โอ้ย
แต่จริงง่าย
แหวง
เออ
แหวงนี่
เอาพี่น้องต่อไปจะเป็นการเป็นลบผลเราตายไหม
ตายนอนหลับสบาย
โอ้นอนหลับสบายเลยว่ะ
โอ้นี่ตัวใหญ่พี่น้องตัวบักใหญ่เลยอันนี้ตัวบักใหญ่เลยครับ
เหนียวหาดเลย
เกือบว่าได้กินมั้งหันไปวันนี้เฮาสิเป็นการลกขนถอนขนพี่น้องแล้วก็เสียมาหมักแล้วก็สิเอาไปอบโอ่งให้พี่น้องได้เบิ่งครับไปเบิ่งกันครับ นี่จะเป็นการไอ้ถอนขนเนาะพี่น้องเนาะปกติสิต้มเทียนแหละต้มเทียนร้อนๆแล้วอันนี้จุ่มแล้วก็แช่น้ำแล้วก็ขีกออกที่ผมเบิ่งในคลิปเนาะแต่ว่ามันบ่มีเทียนครับก็ใส่
อุ้ยตัว
ลอกเอาจังซี่แหละครับเบิ่งตัวบักใหญ่เลยพี่น้องโอ้โห
เอามากิน
โอ้โห มันล้วนๆครับเบิ่งพาออกมีแต่มันเลย
แบบสุดยอดที่ดีภายใน
ท้อง
ความ
โอ้โหเป็นปอบ
กระสือเก่าเนี่ยเนี่ย
เอาเอาขี่เอาขี่เอาขี่ไปให้จานรถหมก <laughs> โอ้นี่แหละพี่น้องหลังจากที่ แล้วที่นี่ก็สิเอามาพา แวะเหยียบพี่น้อง
เด้อเอ้ยใส่ใช่นี่
เอาเอาว่างมานี่เออ โอ้ตัวบกอ้วนๆเลย อ่ะพี่น้อง
โอ้มันมาโอ้
พอถ้าแวะเสร็จแล้วก็สิเอาไป มักเครื่องนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งกัน
สวัสดีครับผมบุญเติมหลอยซี่นะครับอันนี้ขั้นตอนหมักหนูครับ
โอ้โหแวะเสร็จก็สิเอามาหมักนะครับวันนี้สูตรบุญเติมใส่อะไรบ้างครับผม
หมักเลยเดี๋ยว เราต้องโรยด้วยชูรสก่อน
ตามด้วย
น้ำมันหอย
เราจะหมักสูตรเดียวกันกับหมักซี่โครงหมูวันนั้นใช่ไหมบุญเติม
ใช่หมักสูตรเดียวกันเลยเพราะอบเหมือนกันครับอบโอ่ง เออต้องทาน้ำมันหอยทั่วๆก่อนครับตอนนี้แป๊บนึง ทำอย่างรวดเร็วครับตอนนี้
ครับผมหลังจากที่พี่บุญเติมกำลังมักอยู่ผมก็ มาดังไฟครับผมเพราะว่าผมเป็น คนดังครับดังไฟ
โอ้โห
เชฟ
โอ้โหเสร็จแล้วครับพี่น้องวันนี้ก็เสียวลงแดนประหารเอาลงเผาเลย
มาแล้วครับ
ไฟนรก
เป็นอย่างนี้พอดีเป๊ะนี่อยู่ใกล้กันเลย
อันนี้เราจะอบประมาณสักกี่นาทีเชฟ
อ่าประมาณสักสี่ห้านาทีก่อนครับ
สี่สิบห้านาทีเนาะ
สี่ห้านาที
มันมันตัวไม่ใหญ่มันหมูอ่ะทำการปิดครับผมมันปิดฝาเพื่อให้มันอบเอาอ่ะเดี๋ยวรอเบิ่งเนาะพี่น้อง เดี๋ยวจะรอดูตอนสุกเลย
เราดูตอนสุกทีเดียวครับตอนนี้
เอาละครับหลังจากที่รอกันมาเป็นเวลาประมาณสัก เกือบสี่สิบนาทีแหละไป
สี่ อืม จับได้เลย
โอ้โห
นี่
หนูแผงพี่น้องหนูแผง เออหยดติ้งติ้ง ไปพี่น้องไปเบิ่งเลย เดี๋ยวจะให้ลูกให้หลานกินบ่นี่มามามาเด็กน้อยมา
เอาใครจะสับ
โอ้โหหนูอบโอ่งหนูอบโอ่งตัวบกเอฟเลย
วันนี้ร้อน
ห่อน
นังกรอบบ่
เออ นังกรอบยังไงบ่แม่นแค่หมูเบิ้งเบิ้งกรอบด้วยนี่ มาฟังมาฟัง
กรอบ
กรอบไปลิ
โอ้โห
ฮะ
กรอบ
อืม จัดการ มาพี่น้องกินน้ำกันนี่แหละครับเมนูของเราวันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จครับหนูอบโอ่ง
ว่าจะไปไหนวะ
ไปที่นั่งฟังเนี่ย
แต่ว่ามันมันอาจสิบ่บ่เหลืองบ่เฮ้ยเขาใส่ซอสอันนี้น้ำหรือเปล่า ที่มันเป็นแดงๆไหม แต่ว่า
ซอสพริก
สูตรสูตรของเขาซ้ำนี่แหละ
นี่
เอา ปาดเลยพี่น้อง
เราอยากลองชิม
จับหาไหมมันห่อนๆเลย อาจจะกินยากจังหน่อยนึงนะพี่น้อง ขอลอกขอขอชิมเบิ่งนี่
นั่นแหละจับ
ขอชิมเบิ่งเนาะครับพี่น้องขอเปิดงานก่อน หนังกรอบๆพี่น้อง อือหือ อือหือ
เมียดก็บอกเขา
อืมข้าวเหนียวห่อน เดี๋ยว เดี๋ยวมีโจ้มาไป
วางอยู่ตรงนั้น นี่นี่เดี๋ยวตรงตรงข้างกระเบื้องมาดูดิ
นะโคกหันนั่นนี่นะ
อือหือ
ข้างกระเบื้องอ่ะ
เหลืองเหลืองแดงแดง
ซุกพี่น้องซุกเอาเอาลงไปข้างล่างเดี๋ยวให้ให้ไอ้บุญเติมตับให้กิน
อืม สับยังไงเนี่ย
ต้องเติมสับขาหน่อย
ฮะ ตั้งอันนี้ตั้งไป
น้ำ
อู้หอม
กินเขาจะกินกับอะไร ไอติมก็ได้อยากจะเขาหมดก่อน
ยังหอม
มีดมีดที่วางตรงนี้หายไปไหนวะ
เอาเอาเอาตรงนั้นแหละเอานั่นแหละ สับเลยมีเท่ากับสีแบบ โบราณเนี่ยจังหน่อยเนาะ เฮ้ย
มีดวัด
ขอโทษขอโทษขอโทษครับขอโทษ
ขอโทษครับ ทำไมออกไงอาจารย์ครับ จับทั้งไม้แล้วนะ <laughs> เงี้ยไม้เหรอ
เอาไม้ออกก่อน
ร้อน
เดี๋ยวนะดันนี่ ดันนี่
แต่ว่าหนังหนังหนังบ่ค่อยกรอบปานใด แต่ว่าก็ ถือว่าโอเคสับสับนี่เลยคุณเติม สับไปเลย
ปาดปาดออก
ดึงออกเลย
โอ้ไม่คัดขา
น้ำกระฉุดเลยนะ
เออ
เก็บปาก
ดู
เออ
โอ้ยังไม่สุกเลย
สุกแล้ว
ยังแดง
อ๋อนิดนึงนิดนึง
มันมันตัวใหญ่มันตัวใหญ่ เนี่ยเนี่ยเอาเอาตัวหน่อยน่าจะสุก สุกอยู่ดอก
สุกเนี่ย
อืมบ่สุกจังได มานี่สับสับตัวเล็กด้วย
วาง
อืม ขอซิมมันก่อนเด้อพี่น้องข้าวเหนียวจ้ำอือหือ
นี่นี่ต้นขาไม่
อืม
ดึงให้หนูหน่อย
อืม เฮ้ยสุดยอด
มือระวังมือนะ
เอาเลย ระวังมือด้วยเด้งหน่อยเดี๋ยวให้เพื่อนสาวให้กินก็ได้ โอ้โห
ว่าของมึง
โอ้โหหนัง
ยกเอา
โอ้ นี่ครับ
สุดยอดพี่น้องลองเฮ็ดกินมึงนะครับ จัดให้ตามคำขอเลยนะครับ เอฟ ซี ที่ขอมา ขอหนังมึงนะ โอ้ ของแท้พี่น้อง
มัน
ข้าวเหนียวเสือ
ข้าวเลย
ให้เรากิน
ไม่รังเกียจ
เบิ้งมัน
อ้าวอ้าวอ้าวเขา
แซ่บปะ
แซ่บ
เมนูนี่เอ้ยมาเมนูหยัง
หนูหนูอบโอ่ง
พร้อมเสิร์ฟ ลืมเลยว่า
แดกกระแดก
แดกแดกก็แดกแดกบ่แดกก็บ่ต้องแดก
อืมหนัง
หนังอร่อย
กินหนู อืม เออ ขอ อืม อืม
อ้าวพี่น้อง มื้อนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตยำก่อน
เอาขา
อืม
นี่ ขาอยู่นี่ อืมไม่เอา เนี่ย
อ้าวครับมื้อนี้ก็ถือว่าเป็น คลิปที่หัดเฮ็ดนะครับลองเฮ็ดเบิ่งครั้งแรกก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับผมหากผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้นะครับสำหรับคนที่บ่กินหนูก็ขอโทษขออภัยด้วยครับ ผู้ใดที่มักก็ขอบคุณหลายๆด้วยครับจัดให้แล้วเด้อครับตาม เอฟ ซี เพิ่นขอมื้อนี้ผมกับแก๊งร้อยสี่การกระทำใดวาจาใดบ่สุภาพผมและทีมงานร้อยสี่ก็ขอโทษขออภัยนะครับคลิปนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ มื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับอยู่ดีไม่แห้งทุกผู้ทุกคนครับสวัสดีครับ